มา มาคุณย่าป้อน คุณย่าป้อน เดี๋ยวลูก เดี๋ยวตก อาย่าเทให้ดีกว่าอ่ะ อ่ะว้าย ออกมาเยอะเลยลูก กินเยอะอ้วนนะลูก กลางคืน บางทีก็กินข้าวหมด บางทีก็ไม่กินเลย บางทีก็ทำข้าวหกเต็มบ้าน หืม เต้าอ้วน แต่ดีแล้วลูกย่าเห็นหนูคึกคัก บ้านยิ่งเลอะยิ่งเละก็ยิ่งดี ถ้าหนูหลับไม่ออกมาเล่นเลย ไม่ออกมากินเลยนี่สิ ปัญหานะลูก ย่าเป็นห่วงนะครับ เวลากินข้าวทำไมต้องเอามือตวัด ถ้วยอาหาร ถ้วยข้าวล่ะลูก น้ำในขวดก็ไม่กิน ชอบกินน้ำในถาดรองกันมดน่ะ แต่เป็นน้ำสะอาดไม่เป็นไร เป็นน้ำดื่มของลูกนั่นแหละ ย่าเห็นลูกชอบดื่ม อ่ะลูกกินน้ำนิดนึงครับ นะครับลูก ด่าง กินน้ำนิดนึงลูกอ่ะ กินน้ำก่อนลูกอ่ะ กินน้ำ เอา <laughs> เข้าสี่ปีใครว่าเม่นแก่เนี่ย ยังเป็นเม่นหืนอยู่เลย มีบ้างแหละ เมื่อคืนเล่นกัดผ้ากับย่า งับโดนแขนย่าเลย ย่าสะดุ้งเลย ขนาดกัดผ่านผ้านะเนี่ย ถ้าลูกกินน้ำอีกหน่อยครับ ความสุขของย่า ได้อยู่กับหนู อุ้ย เสียงดัง นอนหกอะลูก เห็นหนูกินอิ่มนอนหลับสุขภาพแข็งแรงนะคะ อุ้ย อ่ะไป พอแล้ว ไปนอนดีกว่า